Everything sucks. Just kidding. Everything is better than it used to be. I didn't write a song about my ex today. Oh wait. But I called.
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
นี้นะครับเรามาอยู่กับงาน
วันนี้ อยู่ในงานอะไรเอ่ย
Fighting Showdown นะ ครับงานแข่งขันเกม
Fighting Showdown นะครับ
Fighting ที่ ใหญ่ที่สุดณขณะนี้นะครับ
มึงทำตัวปกติไป วันนี้มีใครมาบ้าง มีแข่งเกมอะไรบ้าง
วันนี้จะมีแข่งเกมนะครับ มี Street Fighter 5 นะครับมี King of Fighter 15 ภาคใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็
ครับ
Tekken 7 นะครับ
อ่ะไปดูเพื่อนๆกัน
เรามาดู
แนะนำตัวทีละคน
ดีกว่านะครับ
แหมในยุค 90 นี่ใคร
นี่ไอโบนะนี่ฮิตนะครับฉายาฮิเดยุกินะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับขอเสียงหน่อย
มั่นใจแค่ไหนครับวันนี้มั่นใจแค่ไหนครับ
แล้วหนู
มั่นใจว่าตกรอบแรกครับ
ไปเจอคนต่อไปเลยทำเวลาเดี๋ยวแบตกูหมด
นี่ครับนี่ดีกว่าผู้เชี่ยวชาญภาค9แปดของเราครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
นี่ ใช่ อดีตแชมป์อดีตแชมป์
เน่ามาก ปรับตัวยังครับปรับตัวได้ยังยังครับยังนะค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวก็จัดการได้ครับ เรามาดูโซนฝั่งนี้ดีกว่านะครับฝั่งนี้ตัวเต็งทีมของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไง อันนี้น้องอะไรน้องเมธ
ตื่นเต้นครับ
แอดมินแอดมิน
นั่งรถขึ้นมากันเลยครับนี่
แอดมิน King of Fighter Thailand
ยอดเลย
ใช่
ครับเมฆเดียวกันจากนี่ดีกว่า
นี่ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ตัวจริงของเราผู้ไปต่างแดนมาแล้วนะครับ เป็นครับ อุ้ยครับเป็นไงครับวันนี้
ความรู้สึกที่ได้มาเป็นยังไงบ้าง
ดีครับร่วมสนุกเพราะว่าไม่ได้เล่นเลย
แอบเล่นที่ไหนมาครับไปซ้อมซุ่ม
ไม่มีจอยเลยเลยที่ไหน
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าของเราของจริง
นี่ครับ
ของจริงนะ
อ่าฮะ
ตัวแทนทีมหญิงนะครับ
ตัวแทนดีจริง
ประเทศไทยนะตอนนี้
ขนาดนั้นนะคะแต่ก็ เราก็มาร่วมสนุกกันนะคะก็อยากให้แบบใช้งาน
อ๋อ
ครับ
โอเค
มาเล่นการสนุกสังสรรค์กับเพื่อนๆใช่ไหม
เอามา ฝั่งคิงฝั่งสติฝั่งสติ
เราไปดูเกมอื่นกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีเจอก่อนเลยครับกำลังเคี้ยว
นี่ดีกว่า ผู้เชี่ยวชาญเลย
เออ
ครับลุงวัตเตอร์ของเรา
ลูกพัตเตอร์
ครับเจ้าของฉายาอเวจี
ฉายา
อันนี้คือช่องไหนครับ
ขอบไทยขอบไทย
ครับ เขาไทย Channel ครับ
ครับขอบไทย Channel
นะครับวันนี้ก็ ไอ้พวกเนี้ย ถ้าผ่านพวกนี้ได้อะ เราก็น่าจะมีโอกาส
แล้วก็อ๋อ
แต่ก็ไม่น่า แหละเขาอาจจะไม่จริงจังก็ได้นะ นี่ว่า
พอแล้วพอแล้วเฮียมันเยอะแล้วเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไม่เอาละนี่ เอาแอดมินแอดมิน
นี่ดีกว่าเอเป็นไงครับสวัสดีครับเอเป็นไงครับครับผม
แอดมินสวัสดีครับแอดมิน
นะก็
เป็นไงบ้างวันนี้ มีตังค์ให้กูยืมเปล่า
ไม่มี
ไม่โอ้โห
ไม่มีเลยช่วงนี้มัวหมอง
โดนกันทุกคน
ฮะ
แล้วไงครับวันนี้บรรยากาศภายใน
บรรยากาศภายในก็ โอเคนะก็น่าคุ้นๆกันทั้งนั้นนะครับนะ
ครับ
ก็ ไปแล้วเหรอ
แค่นั้นแหละยังไม่พูด
ไปต่อ เอาคนไหน
นี่คนหายากนี่มาแล้วครับนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงครับวันนี้มาร่วมงานกับเพื่อน
คุณปอนมิวสิกนะครับ
ๆนะเอาจากคุณเบิร์ตก่อนนี่
เสื้อเหลืองน่าคุณเบิร์ตอ่ะโอเคคุณเบิร์ตกัน
ก็ จากที่ว่างมานานมาก็รู้สึกดีครับ ได้แบบเจอคนที่เราคิดถึงหลายๆคนเลย
จะตกรอบรอบไหน
คิดไว้ยังกาวหัวใครไว้
เอาล้อเล่นล้อเล่น
กาวหัวใครไว้คิดไว้ยังครับ
พี่หมูก่อน
เก็บพี่หมูก่อนโอ้โหอย่ามาแค้นกู
นี่ดีกว่าเรามาดูตัวเต็งอีกท่านนะครับ
นี่ครับนี่คนนี้เราได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับ
นี่ของเรานะครับปอนมิวสิกผู้ที่เรารู้จักนะครับเป็นยังไงครับวันนี้
คุณปอนมิวสิก มาตั้งไกล
สนุกมากครับ บรรยากาศดีบรรยากาศน่าเล่นมาก
ตั้งใจไว้ว่ายังไงครับวันนี้
ผมเหรอ ถ้าเป็นไปได้ขอ top 4สักทีเถอะ
เฮ้ยเก็บพวกนั้นให้หมดเลยนะผมฝากความหวังไว้กับปอนมิวสิกคนเดียวเลย
เออนั่นแหละ
หาคนเชียร์ด้วย
แต่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น อันนี้น้องอะไรนะชื่อลืมชื่อแล้วเล่นโคดี้อยู่ในกลุ่มปลั๊กไฟ
ผมก็จำชื่อไม่ได้ว่ะ
ชื่ออะไรนะ
เอาชื่อเล่นหรือว่าชื่อในเกม
สัมภาษณ์เขาเด็ก เอาชื่อในเกมก็ได้
ชื่อเล่นมาเลย
อ๋อไดออกไซด์ครับ
อ๋อไดออกไซด์อ๋อคนนี้ที่เก็บผมงานคราวที่แล้วอ่ะ
ไดไฟนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน
เก็บใครนะเป็นยังไงครับความรู้สึกมางานวันนี้
ก็ตื่นเต้นนะครับ
เป็นอย่างที่คิดไหมคนเยอะแยะสนุกสนาน
ก็ เขาเรียกว่าไงดีเป็นการกลับมาใช่ไหมสู่การแข่งขันออฟไลน์เพราะส่วนใหญ่เรา สภาพวิกฤตของโควิดใช่ป่ะก็เลย ไม่สามารถจัดงานออฟไลน์ได้ใช่ไหมก็เลยจัดงานออนไลน์แทนทีนี้พอกลับมาเป็นออฟไลน์ก็กลับมาตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เกะกะที่เป่งเลย
แล้วอะไรเนี่ยทำไมบังอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยคนนี้แย่งซีนจะมาแย่งซีนเพื่อน
นี่ครับ
นี่ดีกว่า
นี่เดี๋ยวนี้เข้าไปใกล้ๆ
ครับ งานวันนี้นะฮะ My RPG นะครับที่เรารู้จักกันเป็นยังไงครับวันนี้
นี่ ไม้อาทิตย์ตี ตัวจี๊ดเลยนะครับของงานวันนี้
ครับผม
อีกแล้วอีกแล้ว
เป็นยังไงดีคาดหวังไว้ยังไงครับวันนี้ว่าจะ
มันจะเยอะไปแล้วนะนูนมาสเตอร์เนี่ย
ตอนนี้นี่คิด
ไปแย่งซีนเขา
ไว้ว่าจะ ระดับไหนดีครับ
คาดหวังไว้ก็ top 3กันนะครับ top 3
top 3
top 3
มีใครน่ากังวลมีใครน่า
ก็ ตามเดิมฮะก็เต้ยเบลแซ่บๆนะครับ
อ๋อโอเค
ก็มีนี่ครับคารอนบุ๊ก
แล้วพี่หมูไม่อยู่ในหนึ่งในนั้นเลยเหรอ
บอกผมว่า
วันนั้นนอกสายตานะ
บอกผมว่า
โอเค
โอเคอ้าวมาคนต่อไปครับนี่เอาใครดีจะเรียกอะไรดีแชมป์จะเก้นหรือว่าแชมป์จะติด
ทารอนก่อนดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับทารอนบุ๊กนะครับที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
หรือ สวัสดีครับวันนี้คุณน้องบุ๊กนะครับ วันนี้มางาน
จริงๆ ไม่เคยมาแฟชั่นเลยแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนแฟชั่นเขาปรับปรุงใช่ไหมก็รู้สวยดีแล้วก็งานนี่ก็ตื่นเต้นครับออฟไลน์กว่าจะจัดได้อีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจัดตรงนี้มันจะเป็นดราม่าอะไรในอนาคตหรือเปล่าแต่ก็ หวังว่างานจะผ่านไปราบรื่นด้วยดีครับผมแล้วก็หวังว่าจะมีงานออฟไลน์เยอะ
โอเค
อันนี้คือบุ๊กลงแข่งกี่เกมครับวันนี้
ๆลงทุกเกมครับ
ทุกเกมนะครับคาดหวังไว้ระดับไหนบ้าง
ลงทุกเกม
Tekken ผมไม่พูดดีกว่า Tekken เรารู้ อยู่แล้วว่ากับยานามบุ๊กนี่ <laughs> นะเป็นพวก Street 15นี่คิดว่ายังไงครับ
หลักๆเนี่ยจะโฟกัสที่ Tekken แล้วก็ Street แต่ว่า
อ้าวสายหลวมเหรอครับจิงเกียวยูกิ
ก็เลยไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่แต่ว่าอยากจะรู้ว่า วิธีการเล่นมันเล่นยังไงเพราะจริงๆในออนไลน์ตอนนี้มันหาคนเล่นค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นก็เลยอยากมาหาประสบการณ์จากการออฟไลน์
ครับขอบคุณน้องบุ๊กมาก
อีกหนึ่งตัวเต็งนะครับจิงเกียวยูกิ
น้องโคยูกิ
จิงโคหรือจิงเคียว
เป็นยังไงครับ
น้องแอล
เป็นยังไงครับวันนี้ อะไรคนนี้ ไปนี่ บรรยากาศวันนี้
คือนะจริงๆแต่ว่าอยากให้มีคนเยอะหน่อย
ใช่ไหมก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ
ครับเดี๋ยวก็มา
ลงกี่เกมครับวันนี้
เกมเดียว
เกมเดียวพอ
เกมไม่เป็น
ไม่อยากได้ครับไม่อยากเยอะ
แค่นี้ก็เอาตัวรอดแล้วพี่ แค่นี้ก็รอดแล้ว
ฝั่ง Tekken
ไปดู Tekken
ไปเจอ Tekken กันครับเราไม่รู้จักใครเลยนะครับ
ไม่รู้จัก
เราข้ามค่ายนะครับวันนี้เรามาดูฝั่ง Tekken บ้างนะครับอันนี้น้องอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ช่างมาให้มันสู้กันไปเรา
อันนี้น้องตูน
น้องตูนโอ้ตูน
วันนี้มาลง Tekken
ลงเกม
ลงทุกเกมเลยครับ
ลงทุกเกมครับผม
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก็เล่นให้สนุกที่สุดครับตอนนี้
ไม่เน้นรางวัล
ไม่เน้นรางวัล
ความมันอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้น้องเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาลง
เกม Tekken เกมเดียว
เกมเดียวเลย เกมอื่นไม่ลงเลย
ใช่ครับ
คิดว่าจะ
ต้องรอดูกันไป เราก็ไม่ได้ออฟไลน์นานมาก
ลองคิดว่าตกได้ไหม
เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อยเอาแล้วเรามีความหวังแค่คำว่าเหนื่อยหน่อย
นี่ดูสาย DIY สาย DIY จอยโยกโอ้โหโคตรเท่เลยพี่ มายังไงเนี่ย
ยังของไม่ติดเลย
เฮ้ยถามเลยชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ครับ
โอ้ลงกี่เกม
เกมเดียวครับ Tekken นี่แหละครับ
โอ้โหดูจอยโยกเขาสิครับ
ของเขานะครับ
โอ้โห
หาไม่ได้ในตลาดนะครับ
เจ๋งเลย
นี่โมเองเลยอะไรนะ
อันเดียว
อ๋อครับ
ยืมอะไรนะ
ใช่เครื่องนี้มันว่างไงไม่แน่ใจว่าต้องเข้าไป
ก็ใช้อยู่
ทำเองเลย
ใช่
เอา
จ้างเขาสอง
สวยงามมากเดี๋ยววันนี้ต้องกี่เกมครับ
เกมเดียว
เกมเดียวเลย
เกมเดียว
นี่นะครับ สนุกสนานกับเพื่อนๆก่อนนะครับ
มาด้านหลังด้านหลัง สวัสดีครับมาจากไหนครับผม มาสัมภาษณ์นี่คนนี้
ครับนี้พี่อะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
คุณในเกมนี้
อ๋อ มาลงเกมอะไรครับผม
เกมอย่างเดียว
โอ้โหใจไม่ข้ามค่ายหน่อยเหรอพี่
ข้ามคนอื่นบ้าง
โอเคครับอ่ะด้านหลังเลยนี่น้องสวัสดีครับโอ้โห
อันนี้น้อง
จาครับจอจาอาครับ
จาพา น้องจาครับผม
น้องจาจาจาจริงจาเอา
ผมก็เรียกไม่ถูกไม่กล้าเรียกดัง
วันนี้ลงกี่เกม
ลง Tekken ครับผม
โอ้โห Tekken อย่างเดียว
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านก็เลยไหนๆมาหน่อย รู้สึกว่าไม่ work ครับผมเพราะว่าน่าจะโชว์หน้าแตกอย่างเดียว
แล้วเพื่อนมาแข่งปะเนี่ย ครับชื่อน้องอะไรครับ
ต้นน้ำนะครับต้นน้ำเกมนะครับ
Tekken อย่างเดียวโอ้นี่สาย Tekken เลย
ครั้งแรกครับ
ดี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 
ว่านานแล้วไม่ได้
แล้วเกมอื่นเล่นเป็นบ้างครับ หรือยังไม่ได้ฝึก
ไม่ได้ฝึก อันนี้ครั้งแรก
แล้วบรรยากาศเป็นไงครับตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมีคนรู้จักเยอะไหมฮะ
ยังไม่รู้
ลองดูครับเดี๋ยวตกกันไปเดี๋ยวไม่รู้จักทุกคน
ผมว่า
นี่คนนี้ สวัสดี กระโดดมาคนนี้วันนี้มาลงเกมอะไรบ้างครับ
อะไรนะครับพี่ลงเกมไหม
ลงแข่งเกมอะไรบ้างครับ
Tekken ครับ
อย่างเดียวเลยแล้วอย่างอื่นไม่สนใจเลย
ไม่สนใจ
เกมอื่นลูกเมียน้อย
โอ้โห อย่าขิงเลย เขาเล่นมา
บรรยากาศวันนี้เป็นไง
บรรยากาศคึกคืนนะบรรยากาศคึกคืนแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครต้องการแบบต้องการเล่นจริงจังนี่อยากให้มาดูงานนี้แบบเป็นงานแบบแรกๆเลย
งานแรกประจำปีเลยนะออฟไลน์เนี่ย
หายมานานมากเนาะ
ครับ
หายกันมานานมากเนาะใช่ไหม
มึงหายไปนานมากเลย
ใช่
โอเคไปด้านหลังต่อขอบคุณครับ นี่ทั้งสองคนนี้ครับมาแข่งเกมนะครับ ครับแข่งเกมเลยครับผม
เกมอันนี้มีชื่ออะไรนะครับในเกม
ชื่อโมเดอร์
พี่ครับ พี่นัทนะครับพี่ลงสองเกมหรือเกมที่เกมเดียวพี่สองเกมสองเกมทั้งคู่เลย
จอยมาไม่เล่นไม่ได้ตอนนี้
อ๋อจอยอะไรครับจอย
คันโยก
อ๋อ ลำตัวเล่นไม่ได้
อ้าว
ยืมเพื่อนนะครับไม่ใช่ปัญหา ไปมาเล่นไม่ได้ยืมเพื่อนแล้วที่ความรู้สึกบรรยากาศ
ก็ คักดีนะครับ
อยากมาปกตินี่ลงออฟไลน์ นะครับหรือว่าครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับโอเคครับ
พิตตี้ นี่เดี๋ยว นี่มาแล้วครับลบ
คนนี้เหรอ
นี่พิตตี้ของงานนะครับสวยที่สุดในงาน
เป็นยังไงครับ
ค่ะ
วันนี้
เป็นไงเหนื่อยไหม
ถามว่าสมมติคาดหวังไหม
ไม่สมหวัง
เสียดายอ่ะคุณสามีมามันจะยืมหน่อย
ไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังเหรอโสด
ไปไหนอ่ะ
ไอ้นี่มันก็ขวางกูจังเลยพวกเนี้ย อยู่ด้านหลังโอเค
เรา
เราไปบรรยากาศด้านหลังกันนะครับ
หน้าเวทีกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
ตามคุณนัทไปนะครับ โอเคเรามาดูด้านหลังกันนะครับ วันนี้นี่พี่บอมสวัสดีครับพี่บอมนี่
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงสวัสดีครับพี่บอม
สวัสดีครับ
ยังไงบ้างบรรยากาศ
ก็
บรรยากาศวันนี้
ดีครับดูแกรนก็เราจัดที่แกรนด์สเตชันเนาะ ครับมีแข่งกันที่หัวตู้รถจักร
โอเคขอบคุณพี่บอม
ขอบคุณนะครับ
นี่มาดูเด็กแปะสติกเกอร์ดีกว่านี่โอ้โห
เด็กทำงานเลยดีกว่า
เอาท่านี้แหละโอ้โหโคตรเท่เลย
เป็นนักพากย์ไม่ง่ายยังไงบ้างครับเรารู้จักกันแล้วนะครับกับคุณโป้งเทเวศ
เป็นนัก โป้งเทเวศนะครับ
นะครับ ดูครับเบื้องหลังครับผู้อยู่เบื้องหลังของทุกอย่างนะครับ
ครับ ก่อนจะได้ภาคคือต้องทำงานก่อน
ทำทุกอย่างครับใครจ้างเลยทำอะไรหมดผมรับจ้างทำทุกอย่างวงการ fighting รันนาไม่ได้นี่เพราะเขานะฮะ แต่เทปแบบงานละเอียด
แล้วเรื่องเรียรับไหมครับ
อ๋อได้ครับ นี่ครับต้องแนบอย่างนี้เลยนะเลยนะลูกด้วยนะลูก รูดด้วยนะฮะงานละเอียดทุกอย่างนะเนี่ย
อะไรของพวกมึง เรามาเผื่อเขานิดนึง นี่ครับ GM Geek นะครับ
ผู้ที่เรารู้จักกันนะครับในวงการ
โอ้
บัคไฟนะครับวงการไฟติ้งของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ผู้อยู่
GM Geek วันนี้
วันนี้วุ่นวายไหม
นี่คอนเทนต์นะเนี่ย ก็สนุกครับสนุกถือว่าสนุกมากแล้วก็โอ้โหได้เจอเพื่
เราจะได้แข่งกี่โมงครับ
อนๆที่แบบโอ้โหมากันเรียกว่ามาไกลแล้วก็ถึงแม้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้แต่ทุกคนก็ยังเต็มที่นะฮะก็
ครับผม
สนับสนุนกันต่อไปขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับไม่กวนเวลาแล้วครับ มามันไส้มานานแล้วในคนนี้เนี่ยเอาสักนิดนึง
เรามาดูติดตามนะครับ
สวัสดีครั
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกหนึ่ง
บ หัวเรี่ยวหัวแรงเลยนะครับคุณบี
ที่จะขาดเขาไม่ได้เลยคุณบีนะครับบีโมซ่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับผม ครับ ครับผม โอ้อยากให้มากันเยอะครับใครที่มาไม่ได้ก็ดูออนไลน์กันเยอะๆนะครับวันนี้บอกเลยว่าสนุกสนุกแน่นอนครับผม งั้นขอบคุณมากครับผม
ครับไปเขาไล่เราแล้วมึงออกมา
เขารีบเหมือนเขารีบ
เอาละครับบรรยากาศในงานก่อนเริ่มแข่งนะครับขึ้นไปโดนเวทีเด้เวทีก็มีอะไรบ้าง โอ้โห เวทีใหญ่เลยนะครับโคตรเท่เลย โอ้คุณนัดขึ้นไปนี่โคตรหล่อเลยอะ
ทุกอย่างวันนี้นะครับที่จัดมานี่เซตมาด้วยความพร้อมนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากขนมปังที่เรารู้จักกันนะครับขนมปังโกเบต
โอ้โหขายของอีก
ยอดขนมปังนะครับถ้าคุณหิวเมื่อไหร่คิดถึงโกเบตได้ตลอดเวลาครับอิ่มท้องแน่นอน
โอ้ โห
มีติดไว้ทุกบ้านไม่ผิดหวังครับ
ลงว่ะ โอเค
มีงาน
สาวๆ
ยังไม่แจก
มีแจกด้านนอก ไปเสือเขาดีไหม เขาจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม อ่ะเรามาดูนะครับนี่ครับ
มาดูบรรยากาศนะครับ
ทีมเบื้องหลังทีมงานนะครับแจกขนม ยี่ห้อโกเบตนะครับโอ้โห สุดยอดกูมีแล้วไงมึงไม่ต้องมาหลอกกูหรอก
โอเค
วันนี้เราอยู่ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ
อิ่มท้องแน่นอนครับทั้งอิ่มทั้งสนุก
อ่ะถือกูจะปิดแล้ว ถือไว้โอเคผมมีไมค์ผมแล้ว โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณครับคอปไทยนะครับฝากเพจด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจตู้เกมยุค90ไว้โอกาสหน้านะครับ <laughs> ลงทะเบียนแล้ว วันนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณนัทมาก
สนุกสนาน
Everything sucks. Just kidding. Everything is better than it used to be. I didn't write a